ว่าเรามีเงินสัก100 ล้าน1,000 ล้าน หาใจรับรองไม่พบใจของเราแน่นอน จึงต้อง ใช้ของที่มีอยู่โดยไม่ต้องไปซื้อไปหามาจากที่อื่นนี่คือคำสอน พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในสติปัฏฐานสูตร ถ้าจะมองในแง่การปฏิบัติเราเป็นคนรวยทรัพย์อยู่แล้ว แต่ต้องปฏิบัติให้เจอทรัพย์ให้ได้ คือหาเหตุให้พบ แล้วผลก็จะตามมาเอง เปรียบเหมือนเรากินข้าว กินแล้วอิ่มเรากินเหล้ากินแล้วเมา กินเหมือนกันแต่ผลที่ได้รับต่างกัน ทั้งสองอย่างเป็นสมมติสัจจะบัญญัติของโลก โลกอยู่ได้เพราะสมมุติกันทั้งนั้น สิ่งที่ไม่ต้องสมมุติคือเหนือสมมุติได้แก่พระนิพพาน ผลสมมุติได้แล้วคือไม่มีภาษาพูด ไม่มีมหาภูตรูปคือร่างกาย ไม่มีนามคือใจ เมื่อพ้นสมมุติได้แล้วก็พ้นทุกอย่าง คำว่าเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ เจ็บตายเป็นทุกข์ความเศร้าโศกรำพันกล้ำกลวนไม่มี คือดับได้บรรลุได้เห็นแจ้งพระนิพพานได้นั่นเอง สมาธิทุกคนทำได้ แต่เราต้องฝึกแล้วก็ฝึกให้ถูกด้วย ตราบใดที่เรายังหายใจได้อยู่ก็ทำสมาธิได้ แม้ก่อนจะตายนอนอยู่ก็ทำได้ เพราะสมาธิใช้ใจ อย่าไปคิดว่าเป็นหน้าที่ต้องทำ เพราะคำว่าหน้าที่ หมายความว่าทำก็ได้หยุดก็ได้ เพราะทำตามหน้าที่แล้ว ฉันก็ต้องหยุดบ้างเพราะหมดหน้าที่แล้ว เปรียบเหมือนการหายใจไม่ใช่หน้าที่ แต่ต้องหายใจ จะนั่งจะนอนจะเดิน จะยืนจะสุขจะทุกข์กินถ่ายดับ กินถ่ายเจ็บปวดก็ต้องหายใจ อยู่ตลอดเวลา ฉันใดก็ฉันนั้น มหาสติปัฏฐานต้องเรียนรู้อานาปานสติก่อน มีความหมายอยู่สี่คำคืออามาจากคำว่าอัสสาสะแปลว่าลมหายใจเข้า ปามาจากคำว่าปัสสาสะ ลมหายใจออกนัสสะมาจากคำว่ามนัสคือใจ สติคือตัวเจตสิกแปลว่าระลึกได้ ทั้งสี่คำนี้แปลโดยความหมายในการปฏิบัติก็คือการมีสติระลึกรู้ด้วยใจรู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออกและรู้ระบบสั้นยาวของลมด้วย ความหมายต่อไปก็คือรู้แล้วระลึกได้แล้ว เป็นตัวอารมณ์ทางใจเรียกธรรมารมณ์ และเป็นอารมณ์ที่เป็นกุศลด้วย ไม่ใช่เป็นอารมณ์ของอกุศล อารมณ์นี้ไปตั้งอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นเราจึง ต้องหาที่ตั้งของใจ และตั้งใจในที่ควรตั้ง เรียกว่าฐานที่หนึ่งคือปฐวีธาตุแปลว่าธาตุดิน เพราะการตั้งต้องตั้งในที่มั่นคง ต้องตั้งที่ดิน เหมือนตั้งบ้านเรือนประเทศชาติต้องตั้งที่ดินจึงจะมั่นคง ตั้งที่น้ำคืออาโปธาตุก็ไม่มั่นคง ตั้งที่ความร้อนเย็นเช่นเตโชธาตุหรือตั้งที่ลมคือวาโยธาตุก็ไม่มั่นคง ต่อเมื่อตั้งปฐวีธาตุคือธาตุดินได้แล้วคือมั่นคงแล้วปฐวีธาตุนั่นแหละ จะเป็นที่ตั้งของธาตุอื่นๆได้ โดยสภาวธรรมเป็นอย่างนั้น ต่อไปเรื่องธรรมโอสถ แปลโดยความหมายก็คือธรรมะเป็นยารักษาโรคได้ด้วย ขั้นตอนคือทำสมาธิและต้องทำกสิณ ให้เกิดแสงสว่างก่อน แล้วเดินสมาธิแสงสว่างนั้นเข้าโพชฌงค์ ต้องฝึกอัปปมัญญาแผ่เมตตา การแผ่เมตตานั้นต้องแผ่ให้เราก่อนนั่นหมายความว่าฝึกตาย อยู่ใต้น้ำโดยไม่ต้องหายใจ ให้รู้ว่าความตายเป็นอย่างไรเกิดทุกขเวทนาอย่างไรที่อยู่ใต้น้ำโดยไม่หายใจ แต่มีสติอยู่ตลอด อารมณ์ที่อยู่ใต้น้ำจะเกิดนิมิตเป็นแสงระยิบระยับไปทั่ว แล้วใช้พลังสมาธินั้นรวมแสงนั้นให้เป็นหนึ่งตรงนั้นแหละจะเกิดมหากุศล การระงับลมหายใจคือไม่หายใจนั้น เรียกว่าทรงฌาน แต่การทรงฌานอยู่ในใต้น้ำนั้นไม่ได้หมายความว่านิโรธคือดับสังขารหรือดับสัญญา คือความจำ แล้วถ้าจะถามว่าแล้วทำไปเพื่ออะไร เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าได้สมาธิที่มั่นคง และรู้ความตายว่าเป็นอย่างนี้ ในระหว่างอยู่ใต้น้ำนั้นใครจะนำเงินทองเพชรพลอยมาให้มากมายสักเท่าใดก็ไม่ยินดี เป็นเหตุให้นึกถึงชีวิตตัวเองว่าชีวิตกับทรัพย์นั้นอะไรมีความสำคัญกว่ากัน ตรงนี้ต่างหากที่เป็นสาระ เมื่อเราทำสมาธิใต้น้ำได้ เมื่อทำบนบกเมื่อทำสมาธิบนบกจึงเป็นของง่ายและอธิษฐานได้ รักษาโรคได้อธิษฐานอะไรก็ได้ แต่ได้ตามกำลังสมาธิของตน อธิษฐานแผ่เมตตาให้คนอื่นก็ได้ อีกประการหนึ่ง การอธิษฐานใต้น้ำนั้นได้ทันที หมายความว่าไม่ต้องรอคอยเป็นแรมเดือนเพราะสมาธิสูงมีกำลังมากกว่าอยู่บนบก การฝึกตั้งลมมีสามคือหนึ่งลมเข้า สองลมตั้งหรือตั้งลมอยู่ สามลมออกคือทิ้งลม ท่านใช้คำโบราณว่า หนึ่งโปลกหนึ่งปูลกหายใจเข้า สองกุมภกตั้งลมอยู่ที่ฐาน สามเรจกะหายใจออก อุปมาเหมือนจุดพลุหนึ่งระเบิดลอยขึ้นสองสุดกำลังตรงนั้นคือตั้งอยู่ สามตกลงมา ฉะนั้นคำว่าตั้งอยู่จึงสำคัญมาก ตั้งอยู่ได้นานแค่ไหนอยู่ที่การฝึก การอธิษฐานเราอธิษฐานตรงตั้งอยู่ที่ฐานของใจ อยู่ในร่างกายของเรา หลวงปู่สุขฝึกตั้งอยู่ได้นานถึง16อักษร คำว่าอักษรค่อยมาศึกษากันต่อไป การฝึกเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเราด้วย คือลมจะไล่เหงื่อออกตามขุมขนของร่างกายทั่วทุกเซลล์ ปอดแข็งแรง ระบบหัวใจเต้นช้าแสดงว่าเพิ่มกำลัง อายุก็จะยืนกว่าผู้ที่ไม่ได้ฝึก อารมณ์แจ่มใส มีเหตุผลอยู่ในตัวเปรียบเหมือนรถถูกเช็คอยู่ตลอด ตรงไหนอุดตัน ตรงไหนร่อยหลอ ถ้าฝึกได้ กายการหายใจทางเท้าก็ได้ ทางขุมขนก็ได้ ในขณะตั้งลม ประสาททุกส่วนของร่างกายจะว่าง ลมจะหาที่ออกเพราะลมเป็นแรงกระตุ้นทุกขุมขนนั่นเอง